สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน มื้อนี้พาเดินทางไกลอีกแล้วจ้า ไปพบคุณหมอกับพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้วจ้าพี่น้อง สิหันไปเบิ่งโชเฟอร์ สวัสดีครับ พ่อใหญ่
สวัสดีครับ
ดังๆ Louder.
สวัสดีครับ
ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง ตะวันกำลังจะขึ้น ทางเมืองหนาว ทางยุโรป ทางเยอรมันก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อากาศอึมครึมแบบนี้ล่ะจ้า หน้าหนาวนี่บ่หาแสงแดดยากอยู่ดอกพี่น้องนะ อากาศก็จะประมาณนี้จ้ะ อากาศอึมครึม โอ้ Katze. Die schwarze Katze da liegt. ฮะ อ้าย ฝนตกจ้ะพี่น้อง หนาวก็บ่ได้หนาวซื่อๆ เด้จ้า ฝนตกพร้อม หาแดดเบิ่งยากจ้า ชมวิวสองข้างทางกันพี่น้อง มื้อนี้ยายภาดาสิไปหาหมอจ้า หมอนัดตรวจไอบ่เซาจ้าพี่น้อง ชมวิวสองข้างทางกันจ้า